ยกกระชับเหนียง เราก็ทำ ดี ไอ วาย เหมือนท่าแรก ยกกระชับเหนียงก็คือ โดนัท อ่า ถ้าเราทำลูกค้าคือท่านี้ ถ้าเราทำตัวเองคือท่าโดนัทใช่ไหมคะ กำปั้น วางลงไปที่ใต้คาง แนบลากขึ้น อ่า ฝ่ามืออีกข้าง โกยรีดขึ้นมาหาขมับ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งอ่ะหรือถ้าไม่โดนัท มือขวาใช้ฝ่ามือ วางลงไปอย่างนี้ แนบลากขึ้น ขมับ สังเกตว่าครูพาไปขมับหมดเลย มือซ้าย ปาดแนบลาก เพื่อให้กล้ามเนื้อขมับ หิ้วพยุงกล้ามเนื้อตรงช่วงเลนคาง มัดบดเคี้ยวไว้ อ่า เพราะฉะนั้นถ้ายกกระชับเหนียงทำได้สองวิธี นักเรียนจะเป็นท่ากำปั้น ฝ่ามือซ้ายตาม หรือจะเป็นฝ่ามือขวา ฝ่ามือซ้าย ฝ่ามือขวา ฝ่ามือซ้ายได้เช่นเดียวกัน เอาที่เราถนัด